สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาพบกับมิสเตอร์สมายเช่นเคยนะครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ชื่นชอบเกมที่ผ่านมาและช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันอย่างล้นหลามนะครับผมเกมนี้ชื่อว่าสงครามม้าเป็นยังไงปกติเรามักจะคุ้นเคยกับการเล่นหรือว่าการเห็นแต้มม้าขโมยกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ไม่บ่อยครั้งนะครับที่ทั้งสองฝ่ายแก้ทีกันโดยเล่นแต้มม้าขโมยกันทั้งสองฝ่าย โดยใช้ม้าเป็นตัวขับเคลื่อนผัดกันรับผัดกันรุกคนละทีอย่างถึงพริกถึงขิงเดี๋ยวท่านจะได้ชมในเกมนี้ ผมจึงตั้งชื่อว่าสงครามม้ากันไปเลยครับ และแถมท้ายให้อีกเกมนะครับผมนั่นคือโคนขุนพลคู่เกมนี้เป็นการเดินหมากอย่างสัมพันธ์กันทั้งกระดานนะครับทั้งม้าเรือโคนคู่ จังหวะจบเข้าข่ายลักษณะหมากกลนะครับผม กลหมากรุกนะครับแต่ผมยังเช็คไม่ออกว่าเป็นกลอะไร หากพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ เห็นแล้วก็รู้นะครับผมช่วยคอมเมนต์มาด้านล่างให้ด้วยนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับผมไปชมเกมกันเลยครับผม มาแล้วครับผมเอาแล้วครับขาวขึ้นม้ามาเลยฝ่ายดำก็ขึ้นม้ามาด้วยเอาขาวโดดไปด้วยเล่นม้าขโมยครับผม เอาแล้วครับ กินเลยกินเข้าไปนะครับผมนี่รุกด้วย ถอยกลับมา ดำก็ม้าขโมยด้วยเหมือนกันนะครับผมขึ้นมาเหมือนกัน ทำแทงเบี้ยไล่ม้าก่อน ขาวแลกเบี้ยกันไปนะครับผมเกมค่อนข้างไวนะครับผมพี่น้องเอาแล้วครับเอาดำกินด้วยเนี่ยเอาม้ามานี่ค่อมคนเรือเลยครับ เอาละครับขาวจะเอายังไง นี่ไงขึ้นเล่นม้าขโมยได้ทั้งก็เล่นม้าขโมยได้แล้วก็ โอ้ ขาวยอมให้กินเรือเลยนะครับผม เอาละครับตรงนี้แลกเบี้ยกันไปอีกนะครับผม แบบนี้กลางกระดานเริ่มโล่งแล้วครับ ขาวโยกไปทาง ซ้ายริมนะครับผมเอาเอาม้าขึ้นมาอีกหนึ่งตัวมารุมกินเบี้ยนะครับ ต่างคนต่างเดินม้ากันเก่งมาก และแล้ว เอาละครับ ดำก็เอาม้าขึ้นมาด้วยเนี่ยแม้แต่ม้าจะมีแค่ตัวเดียวนะครับผมพี่น้องนี่โอ้โห โดดม้ามานี่เลย แต่ละท่านเนี่ยเล่นม้ากันเก่งมาก เอาละครับผม ดำจะหมดหรือเปล่าม้า ขาวก็ไม่ยอมนะครับเอาคนไล่เข้าไปอีก จะหนีไปไหน เบี้ยฟรีนะครับผมเบี้ยตัว ตัวกลางนะครับนั่นม้ากินเข้าไป เอาละครับ แทงเตี้ย แลกเบี้ยริมกันเข้าไปเลยครับผม เอาเรือกินนะขาวเรือกินนะครับ นี่โอ้โหตอนนี้โล่งแล้วครับผม เอาโอ้โหขาวต่อม้านะครับผมเมื่อให้ดำเหลือม้าเลยนะครับเพราะม้าเล่นม้าเก่งมาก ก็เลยจัดการเลยครับผมตอนนี้ดำเหลือเรือสองลำนะครับผม ส่วนขาวเหลือม้าเรือคนคู่นะครับ เบี้ยก็ ขาวมีเบี้ยสี่ตัว ดำเหลือเบี้ยสามตัวนะครับ เอาละครับโห ดำใช้เม็ดแทงม้าไปเลยม้าจะกระโดดไปไหนดีฮะโดดไปนี่ครับผมเอาละครับ เอา โคนไล่อีก ม้าต้องหนีอีกนะครับนี่ จะเอาโดดมาทางนี้นะครับ แบบนี้ เอาเอาเรือมา ยึดครองไว้เลยครับผมคลองขอนะครับแต่ดำแล้วก็เอาเม็ดแทงเข้ามาอีกอือหือ ไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับผมพี่น้อง มาดูกันว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไร แบบนี้เอาละครับ ขาวยังมีม้านะครับผม ไม่ง่ายนะครับเกมนี้ ถึงแม้เหมือนดำจะมีสองเรือเหมือนจะได้เปรียบนะแต่แต่ยังไม่ไม่ไม่แน่นะครับ ขุน มาประชิดม้า แต่ยังมีเม็ดเบี้ยผูกอยู่นะครับ ม้ากระโดดไปลุกหนึ่งที ขุนจะไปทางไหนครับผมขุนดำเอาละครับ กลับมาไล่ม้าต่อ แล้วก็ได้ทีแลกคนกันตรงนี้ไปนะครับผมคนกินแต่ ขาวโอ้โหเห็นช่องนะครับลุกคลาดเข้าไปหนึ่งทีกินเรือเข้าไปเลยนะครับ แต่ดำ เอาโคนลุกไปก่อนเท่าเท่ากับดำไม่เสียโคนนะครับผมเนี่ยได้ม้าแลกเรือไป ถือว่าฉลาดมากครับแต้มนี้เอาละครับพี่น้องมาดูตรงนี้ เรือขาวจะถูกขังหรือเปล่าครับผมเอาแล้วก็จะหนีไปทางไหน ยังไม่รู้นะครับผมน่าขังเลยนี่เขาเดินเบี้ยเดี๋ยวขาวเดินเบี้ยนะครับโดนขังเรือนะครับ อ่าแล้วครับ แถมจะเอาคนขึ้นมากินเรือด้วยนะครับผมพี่น้องแต้มนี้เสียหายเลยครับ โอ้โห เอาละครับผม กินเบี้ยเข้าไปก่อนด้วยโอ้โหดำใจเย็นมากนะครับยังไม่ทันขึ้นไปกินถ้าเป็นเราแล้ว ขึ้นไปกินเรือแล้วนะครับ นี่แต่ยังไม่กิน กินฟรีไปก่อน เอาละครับโยกมาเพื่อที่จะกินเรือ ไม่เอาขุนเข้ามาด้วยนะถ้ากินเข้าไปนะเรือเลยและลงกับโคนลงไปนะครับผม แบบนี้ แบบนี้ถ้าดำใจเย็นๆนะครับผมพี่น้องก็มีโอกาสชนะได้เพราะมีเรือนะครับ แต่เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนท้ายนะครับผม อ่า เอาละครับ ดำค่อยๆลำเลียงหงายตัวขึ้นมาแล้วก็ ปรับหมากนิดหน่อยนะครับ ขาวก็ประคองแล้วนะครับผมเริ่มประคองไม่ให้ดำเข้ามาลุกไล่ได้ถนัดนะครับ กินเข้าไปเลยกินแลกเบี้ยกันไปนะครับเพื่อให้ ทางสะดวกนะครับ แบบนี้ลุกไปหนึ่งที ขุน ขุนก็ ขยับมาหนึ่งตาให้ หนีการลุกก่อนนะครับ ขาวก็ ตั้งป้อมเหมือนกันนะครับผมพี่น้อง เอาละครับดำเอาเรือออกแล้ว ลุกไปอีกทีหนึ่ง ดำยังหวงเบี้ยริมอยู่นะครับผมเอาขุนผูกไว้นะฮะยังไม่มาทางนี้นะครับยังหวงเบี้ยริมอยู่ เอาละครับ จะทำยังไงกันต่อไป เอาเปลี่ยนใจครับผมเอาเรือมาทางนี้ แล้วก็ค่อยๆกระชับพื้นที่เข้ามาแต่ขาวเขาลุกไปหนึ่งทีก่อนลุกอีกทีหนึ่ง ขุนไม่ออกใช่ไหมลุกอยู่อย่างนี้แหละนี่ เอาละครับ เอายังไงต่อเอาเรือมากดหน้าขุนขาวไว้นะครับ ขาวขุนก็ประชิดมากินเบี้ยแล้วล่ะครับผมนี่กินเบี้ยจนได้ครับผมพี่น้องแบบนี้ ดำจะออกประมาทหรือเปล่าครับผมนี่ประมาทนิดๆนะครับจริงๆอ่ะ หมากตัวเองอ่ะ มี มีอะไรเหนือกว่านะครับผมดูแล้วถ้าเกิดเราประคองดีๆแต่ตอนนี้ชักไม่ค่อยแน่ใจแล้วครับ ขาวดันเบี้ยขึ้นมาลุกอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาโคนไปกันไว้ไม่ให้เรือทะลุออกมาหลังบ้านนะครับ เอาเอาโคนผูกไว้อ้าวทะลุมาแล้วเอาเรือทะลุหลังบ้านมีอะไรหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับ หงายขาวหงายนะครับเอาโขนขึ้นมา โคนจะกลับมาลุกไม่ได้นะครับผมโดนเรือกินเลยนะครับตานี้ ขาวก็เลยใช้เดินขุนดีกว่าเอาละครับแลก ดำเอาเบี้ยหงายมาแลกเม็ดนะครับ เอาละครับแลกกินกันเข้าไปแลกเข้าไปให้มันโล่งๆลุกเข้าไปอีกทีหนึ่งเอาละครับได้กินด้วยนะครับโอ้โหแต้มนี้ นี่หมากที่มีเรือก็จะได้เปรียบแบบนี้นะครับผม ขุนโอ้โหขุนเดินดีมากนะครับขุนขาวมากินโคนแล้วเอาโคนตัดสินใจกินเลยครับผมพี่น้องเนี่ยโอ้โห แบบนี้เสียหายครับผมเพราะว่าโคนขาวสามารถ กินกลับได้นะครับ กินกลับ กินกลับแถมผูกเม็ดไม่ได้ด้วยนะครับผมพี่น้อง แบบนี้ อาจารย์ท่านก็เลยเอ่อให้ ขอเสมอกันไปนะครับเสมอกันไป นะครับผมในสุดท้ายเพื่อที่เป็นกระชับไมตรีกันนะครับผมพี่น้อง อ่านี่นะครับผมสงครามม้าก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาชมเกมกันต่อไปครับผมคนขุนพลคู่เป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ เอาละครับผม ขาวเดินมาเหมือนเดิมนะครับผมมาดูว่าจะเล่นม้าอะไรนะครับ เอาละครับต่างคนต่างเดินขึ้นมาอย่างว่องไวเพราะเป็นเกมไวนะครับผมพี่น้อง นี่ ขาวขึ้นโคนคู่มาเลยครับผมเล่นเบี้ยคู่กลางกันทั้งคู่เลยนะครับผมกลางกระดานนะครับ เอาละครับผมเปิดมากันขึ้นมายังไม่รู้นะครับว่าแต่ละท่านเล่นม้าเล่นม้าอะไรนะอ้อ ดำเล่นม้าเทียมครับผมพี่น้อง ขึ้น เบี้ยริมไปโหฝั่งริมขวานี่แน่นปักนะครับผมฝั่งซ้ายเอาฝั่งซ้ายก็เอา เอาเอาด้วยนะครับยันเบี้ยกันเข้าไปนะครับผมนี่ เอาละครับอาจจะต้องเจาะกันตรงกลางหรือเปล่าครับ ดำชวนทะเลาะมาเลยครับผมแทงเบี้ย ตัวคอนี่นะครับผมกินกันเข้าไป กินกันหมดดำใช้ม้ากินและกินกลางกระดานนะครับนี่ โอ้โหแลกกันอุตลุด แป๊บเดียวนะครับเบี้ยหายกันหมดเลย ขาวใช้ม้าโยกออกมาริมกระดานฝั่งซ้าย ปีกซ้ายนะครับผมพี่น้อง ตอนนี้ขาวน่าจะเล่นม้าไร้รูปแบบ ฝ่ายดำเอาเรือมากดหน้าขุนไว้ก่อนนะครับคลองคอนะครับผมเผื่อโอกาสหน้ามีประโยชน์ แล้วก็โยกม้ามาริมกระดานมาครับผมนางปีกซ้ายสีดำนะครับผม แต่ ดำ เอาละครับ แลกโคนแต่โคนไม่ยอมแลกด้วยหนีมากดตรงหน้าขุนเนี่ยโอ้โหใช้โคนสองตัวแล้วครับผมพี่น้อง แต้มนี้เรามาดูกัน เป็นโอ้โหกินลุกเข้าไปเลย นี่ ม้าก็กินนะครับผมนี่แต้มนี้สุดยอดครับผมพี่น้องเปิดทาง โอ้โหจับม้าหน้าขุนนะครับ แบบนี้กินม้าฟรีไปหนึ่งตัวครับผม พี่น้องมาดูกันแต้มนี้เกิดอะไรขึ้น ลุกคะลุกครับผมจนไปเลยครับผมพี่น้องนี่โอ้โห ไม่แน่ใจว่าเป็นหมากกลหรือเปล่าครับผมแบบนี้นะครับ พี่น้องลองจำรูปแบบไว้นะครับผม เรือยืนแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้คนสองตัว ใช้ม้านะครับใช้ม้ามาริมกระดานแบบสูงๆแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดคลองเรือคลอง อ่าคลองเรือนะครับผมกินกระดานให้โล่งๆนะครับผมพี่น้องแล้วก็สุดท้าย ใช้ม้ารุกจนไปเลย นี่ครับผมพี่น้องคนขุนพลคู่ ก็คือตัวทำเกมที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือนั่นแหละครับผม หมากมันสัมพันธ์กันหมดนะครับผมเกมนี้ก็สั้นๆแต่ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆนะครับผมก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับขอขอบพระคุณด้วยนะครับผม พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ